รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยกับเรื่องราวของความเด็ดรอบเมืองไทยในทีเด็ดเมืองไทยครับ การท่องเที่ยวในบ้านเรานะครับมีหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติได้มาสัมผัสกัน วันนี้ทีเด็ดเมืองไทยจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับการท่องเที่ยวแบบล่องเรือยอชต์สุดหรูเลยครับผมรายละเอียดเขาการท่องเที่ยวเขาจะมีการวางแผนอย่างไรครับแล้วก็รวมถึงในแง่ของลักษณะความหรูของเขาเขาดูแลเรายังไงบ้าง เดี๋ยวรอดูนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในทีเด็ดเมืองไทยที่นักท่องเที่ยวระดับหรูหราเขาอยากจะมาสัมผัสกันแต่ถ้านับราคาค่าหัวแล้วไม่แพงอย่างที่คิดด้วยนะครับรอติดตามกับผมเอิร์ธสันอิทธิสุขนันท์ในช่วงของทีเด็ดเมืองไทย แต่ว่าช่วงแรกเราไปดูเรื่องราวของอาชีพกันก่อน สร้างรายได้ที่ดีต้องมีอาชีพนะครับผมทีเด็ดอาชีพคุณเอฟธัญนพรอพร้อมอยู่แล้วครับ
อืม <coughs> โอ้โห คุณผู้ชมครับกำลังอร่อยอยู่เลยครับ ขอโทษครับแหมสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยในช่วงทีเด็ดอาชีพครับ วันนี้นะฮะผมได้มีโอกาสมาเดินเล่นที่ถนนคนเดินนะฮะตลาดท่าเรือพีจังหวัดชลบุรีครับ พอเดินเล่นจนอิ่มหนำสำราญนะครับซึมซับบรรยากาศเสร็จเรียบร้อย ผมก็เริ่มรู้สึกหิวขึ้นมาทันทีทันใดครับ ก็เลยถามคนแถวนั้นเขาบอกว่าให้มาตรงเนี้ยที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้นะครับมีร้านหอยจ้ออยู่ร้านหนึ่งอร่อยมาก นั่นก็คือหอยจ้อแม่อนงนั่นเองครับเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดู นี่ ไส้ครับผมคุณผู้ชมปูล้วนๆนะเห็นไหมฮะวันนี้ครับไหนๆก็ไหนๆแล้วชิมหอยจ้ออร่อยก็เลยนึกถึงคุณผู้ชมครับผมก็เลยอยากจะเอาไอเดียดีๆนะครับในการประกอบอาชีพแบบนี้มาให้กับคุณผู้ชม แต่ว่าจะพาไปดูหอยจ้ออย่างนี้ ไม่เอาธรรมดาไปฮะผมจะต้องพาไปดูหอยจ้อที่ไม่เหมือนใครเขาบอกว่าที่นี่นะครับมีหอยจ้อจิ๋วอยู่ แต่ผมก็ไม่เคยเห็นครับว่ามันจิ๋วขนาดไหนพอทานแล้วเนี่ยจะอร่อยแบบนี้หรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าของร้านด้านในกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับแหมเมื่อสักครู่นี้นะครับผมนั่งทานอยู่หน้าร้านตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วครับและตอนนี้นะครับก็มาอยู่กับพี่ติ๊กครับที่เป็นกูรูในเรื่องของหอยจ้อแห้กึ้นเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาคุยกับเขาว่าขั้นตอนการทำเนี่ยมันมีที่มายังไง สวัสดีครับพี่ติ๊กครับ
สวัสดีค่ะ
โหพี่ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่าคือหอยจ้อที่นี่แม่อนงใช่ไหมฮะกี่ปีแล้วครับ
ใช่ค่ะ ประมาณ 5 ปีค่ะ
5 ปีนะครับและจุดเริ่มต้นที่ทำหอยจ้อนี่เกิดขึ้นมาได้ไงครับ
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วโรงงานของเรา
ครับ
ตอนแรกทำเกี่ยวกับอาหารทะเลอะไรพวกเนี้ยค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่หอยจ้อไม่ใช่แฮกึน
ใช่ไม่ใช่ค่ะทำพวกอาหารทะเลเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ทีนี้เราก็คุณยายเขาพอมีสูตรเกี่ยวกับทำหอยจ้อเลย
ครับผมอ๋อ ครับ อ๋ออุ้ยนี่ต้องเป็นสูตรโบราณเนี่ยฮะโอ้โหสุดยอดเลยแล้วไงต่อครับผม
แห้กึ้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ก็สูตรค่อนข้างอร่อยเราก็เลยอยากเอามาลองทำขายดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ฮะ ครับ
ก็แรกๆก็สั่งเนื้อปูสั่งอะไรเข้ามาลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับผมก็เป็นตามสูตรที่คุณยาย
ใช่ค่ะ
เป็นคนปรุงสูตรขึ้นมานะครับผมจน
ใช่ค่ะก็ตามสูตรนั้นค่ะ
ครับก็แต่ว่าตอนแรกคือทำออกมาเป็นอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ทำแต่ลูกใหญ่อะค่ะ
ครับผมแต่เห็นบอกว่ามีหอยจ้อจิ๋วด้วยแล้วเป็นยังไงฮะหน้าตาเป็นไงพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
อ๋อ
จะ นี่ค่ะลูกจิ๋วๆอย่างนี้เลยค่ะ
นี่ คือจิ๋วจริงๆด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวเปรียบเทียบนะฮะ
ค่ะ ลองเทียบไซส์กับลูกใหญ่ดู
วางใกล้ๆอันนี้เป็นไอเดียใหม่
ใช่ค่ะ
ครับผมอันนี้ทำมานานยังครับที่เป็นไซส์จิ๋วนะฮะ
สัก2 ปี 3 ปีอะค่ะ
นี่ผมสงสัยมานานแล้วว่าหอยจ้อกับแห่กึ้นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงฮะ
ค่ะหอย
มันต่างกันแค่รูปทรงไหม
ไม่ใช่ค่ะจริงๆหอยจ้อมันคือทำจากเนื้อปูอะค่ะ
ครับ อืม อ๋อที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือข้างในเป็นเนื้อปู
ใช่ค่ะ
พูดถึงนะครับ แบบเนี้ยผมอยากจะรู้ว่าขั้นตอนการทำมันยากไหมมันแตกต่างกับแบบนี้ยังไงพาผมมาดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะเชิญค่ะด้านในค่ะค่ะ
ด้านในเอาละครับไปแล้วครับทีนี้เชิญเลยครับ
ค่ะ
เอาละฮะ มาถามถึงวัตถุดิบกันบ้าง
ค่ะ
หอยจ้อเนี่ยวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
วัตถุดิบหลักเลยก็คือจะมีเนื้อปูอะค่ะ
ครับ ครับผม
ซึ่งเวลาซื้อมาเสร็จแกะเปลือกเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมาหากระดูกหาเปลือกออกให้ค่อนข้างหมด
ครับผม อ๋อคือเพื่อที่เวลาลูกค้าเคี้ยวไปจะได้ไม่โดนเปลือกครับผม
นะคะ ใช่ค่ะแล้วก็
ครับแล้วมีอะไรฮะ
มีมันหมูนิดหน่อยค่ะ
ครับผม
ค่ะไข่เป็ด
ครับ
แล้วก็ที่เหลือก็เป็นเครื่องปรุงพวก
พริกไทยอะไรก็ว่าไปอ๋อครับผม
แป้งซอสอะไรประมาณนั้นนะคะ
อันนี้ก็คือแล้วแต่รสชาตินะฮะแล้วแต่สูตรเอาละครับพี่ติครับหลังจากที่วัตถุดิบทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยวิธีการปรุงเนี่ยทำยังไงฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะเริ่มต้นก็คือนำมันหมูบดที่เราเตรียมไว้แล้วอะค่ะลงไปรวนในกระทะให้สุก
ครับ อ๋อคือตั้งไฟแล้วก็รวน
ค่ะ ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็เอาส่วนผสมที่เป็นเครื่องปรุงผสมกับไข่
ครับ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ใส่เนื้อปูและหมูลงไป
ครับแล้วก็คลุกให้เข้ากัน
ตามด้วยต้นหอมค่ะ
อ๋อนี่แค่นี้เองเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับอยู่ที่ฝีมือและในการปรุงรสชาตินะครับหลังจากนั้นคือนำมาห่อแบบนี้พี่ติครับคือตอนนี้ทางหอยจ้อแม่อนงเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
มีการวางการตลาดยังไงบ้าง
ตอนนี้การตลาดตอนนี้ก็คือยังเป็นการขายตรงอยู่อะค่ะ
ครับผม
คือถึงผู้บริโภคเลย
ครับคือผู้บริโภคก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้เลยใช่ไหม
แต่ว่า ใช่ค่ะทั้งที่นี่แล้วก็เวลาเราไปออกร้านนะคะในกรุงเทพ
ครับผม อืม ครับผมเอาละครับปิดท้ายอยากให้พี่ติ๊กเนี่ยฝากข้อคิดดีๆนะครับในการประกอบอาชีพหรือว่าไอเดียใหม่ๆที่ใช้ในการประกอบอาชีพให้กับคุณผู้ชมครับเชิญเลยครับ
ค่ะ อืม ข้อคิดสำหรับการทำอาหารก็คือจริงๆเราต้องมีความมุ่งมั่นนะคะพอสมควรเพราะว่าอาหารนี่คือเป็นอะไรที่ถึงตัวผู้บริโภคโดยตรงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
ถือว่ามีความซื่อสัตย์กับลูกค้าก็จะไปได้นาน
นี่ไงเอาละฮะนี่คือคุณผู้ชมครับง่ายๆนะแต่ว่าทำยากนะอันนี้นะครับแต่ว่าดูที่นี่เป็นตัวอย่างนะคือพนักงานทุกคนเนี่ยใส่ปิดปากนะครับใส่ถุงมือทุกอย่างคือควบคุมความสะอาดเพื่อที่ผู้บริโภคเนี่ยรับประทานแล้วก็นอกจากจะได้ความอร่อยแล้วได้ความสบายใจแล้วก็ได้สุขภาพที่ดีด้วยวันนี้นะครับขอบคุณพี่ติ๊กมากๆครับขอบคุณมากเลยครับผมครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับหอยจ้อจิ๋วในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆนะครับที่ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูอยู่นะครับไม่จำเป็นต้องทำหอยจ้อก็ได้นะครับนำไอเดียแบบนี้แหละครับไปปรับใช้นะครับและถ้าเกิดว่าของของคุณผู้ชมนะครับดีจริงน่ากินจริงเด็ดจริงนะครับเดี๋ยวผมไปหาอย่างแน่นอนวันนี้นะครับหมดเวลาของผมในช่วงทีเด็ดอาชีพนะครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับพี่เอิร์ธกันต่อเลยครับพี่ติ๊กครับสอนผมห่อหน่อยพี่ผมอยากห่อมากทำไงฮะมีฟองเต้าหู้อยู่ไหนครับผมไหนอยู่ไหนอยู่ไหน จัดมาเลยครับจัดมาเลยจ้าน้องสาว
ขอบคุณเอฟนะครับกับแรงบันดาลใจด้านอาชีพที่นำมาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์แล้วมาถึงช่วงของเอิร์ธกันบ้างกับทีเด็ดเมืองไทยอย่างที่บอกครับว่าพัทยาเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวแล้วก็นักเดินทางครับเพราะว่าที่นี่มีการท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบวันนี้จะพามาสัมผัสกับการท่องเที่ยวอีกหนึ่งรูปแบบซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในทีเด็ดของเมืองไทยเลยสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่เรือเลดี้แอนค่ะ
ครับผม
เรือยอชต์ของทางด้านพัทยาค่ะ
ครับผมขออนุญาตแนะนำอย่างเป็นทางการครับพี่แพทครับเจ้าของเรือ Lady Anne
สวัสดีค่ะ
ซึ่งเป็นธุรกิจนำเที่ยวด้วยคนนี้กัปตันใช่ไหมครับ
ค่ะ
<laughs> คนนี้คือคุณคิมครับเป็นทั้งกัปตันด้วยแล้วก็เป็นลูกชายของพี่แพทด้วยงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปคุยด้านในดีกว่า
เชิญเลยครับ
เชิญครับ เข้ามาภายในบริเวณเรือครับโอโถงนั่งสบายมากนะครับผมจำนวนผู้โดยสารที่เราสามารถรองรับได้คือประมาณกี่คนครับ
สำหรับกลางวันก็ประมาณ15คนนะครับส่วนถ้าเกิดค้างคืนก็ประมาณ4คน
และในรูปแบบของการท่องเที่ยวนี่คือยังไงครับเราออกแบบตามใจลูกค้าหรือว่าเรามีเป็นตารางรูปแบบหรือว่าเขาคิดเอง
เราจะมีเบสให้ประมาณว่าเป็นชั่วโมงเต็มวันครึ่งวัน2ชั่วโมง
ครับ อือหือ
แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกที่จะเอาไปใช้สำหรับ เป็นปาร์ตี้เป็นดูแลลูกค้าว่าโอเควันนี้วันเกิดเจ้านายพาเจ้านายไปเที่ยวเต็มวัน
อือหือ
หรือว่าพาลูกค้าไปดูพระอาทิตย์ตกดินไป
อืม
drink 2ชั่วโมง
ก็คือแล้วแต่
ก็ไปล่อง
ระยะเวลาแล้วรูปแบบของ Facility ที่เราเตรียมไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวในเรือลำนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
ครับสำหรับเรือเราก็จะเป็นที่เห็นหลักๆคือภายในเรือแล้วก็ภายนอกเรือ
ครับ
ภายในเรือเราจะมีห้องน้ำ2ห้องห้องนอน2ห้องรวมทั้งห้องรับแขก
ครับ
แล้วเราก็มีครัวที่จะเตรียมอาหาร
อือหือ
ส่วนด้านนอกเนี่ยเราจะมีพื้นที่ในร่มและพื้นที่กลางแดด
ครับ
สำหรับคนที่จะตากแดดสำหรับคนที่จะนั่งหลบแดดแล้วก็
อืม
รับลมนะครับ
และเรื่องของรูทเส้นทางนะครับเราออกแบบให้เขาไหมว่าจะพาไปเกาะไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับเราก็มีให้คร่าวๆแล้วทีนี้ว่าเราจะมาตัดสินใจอีกทีหนึ่งขึ้นอยู่กับสภาพลมแล้วก็สภาพอากาศ
ในแง่ของการออกแบบทริปเนี่ยมันต้องอยู่ที่ประสบการณ์ด้วยใช่ไหมครับว่ายังไงคือไม่ใช่อยู่ดีๆคุณอยากจะมีเรือหนึ่งลำแล้วก็ออกไปได้เลยง่ายๆมันต้องอาศัยประสบการณ์เขาออกแบบมาแบบนี้ช่วงเวลาฤดูนี้เราก็สามารถให้คำแนะนำเขาได้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าชาวเอเชียเขาจะชอบไปในลักษณะโอเคไปตกปลา
ครับ อืม
ไปเล่นกันแต่ลูกค้าชาวยุโรปอเมริกันเขาจะชอบไป
อือหือ
relax ไปผ่อนคลายไปดำน้ำ snorkel
พอบางทีเราเห็นแบบชาวยุโรปมาถึงแบบล่องเรือไปแบบหลายคนก็จะชอบมองว่าโอ้โหเหมาไปทั้งแพงไปพี่แกไม่ทำอะไรเลยนอนอาบแดดจิบไวน์อย่างเดียวอะไรอย่างนี้แค่นั้นเอง
ใช่ ค่ะค่ะ
แค่นั้น
แล้วคนไทยอ่ะ
คนไทยชอบไปปาร์ตี้กัน
<laughs> และที่สำคัญครับที่เรือลำนี้นะครับมีรูปแบบของการปาร์ตี้ครับนอกจากด้านในแล้วก็คือไฮไลท์อยู่ที่บริเวณด้านนอก
ค่ะ
นะครับแล้วก็รวมถึงน้องคิมเวลาจะขับไปจริงๆก็คือด้านนอกด้วย
ด้านนอกครับ
ครับผมนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านนอกกันครับว่าเขาจะปาร์ตี้ได้สนุกสนานและก็ relax ขนาดไหนครับ
You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup.
ขึ้นมาบนเรือครับผมกัปตันก็พามาจนใกล้อันนี้คือเกาะล้าน
เกาะล้านครับ
ครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวเวลาเข้ามาพัทยาเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้
ใช่ครับตอนนี้เป็นเกาะล้านเป็นจุดหลักๆที่คนเขาจะมาเที่ยวกันเลย
โดยเฉพาะ และยิ่งโดยเฉพาะถ้าไม่ใช่คนไทยนะท่องเที่ยวต่างชาติก็จะมาที่นี่เลย
ใช่ครับ ครับ
ครับผมในแง่ของการเป็นผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวมองยังไงครับว่าอีก2 ปีเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ AEC เรามีการวางแผนรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งจริงๆแล้วลูกค้าก็เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติซะเยอะอยู่แล้วนี่
ใช่ครับ คือเรามองสิ่งแรกสำหรับการบริการของเราคือความปลอดภัย
ครับ
จะต้องมีอุปกรณ์ความปลอดภัยให้กับแบบนักท่องเที่ยว
อือหือ
และมีการประกันภัย อันนี้คืออันดับแรก
ครับ
ส่วนการบริการ การ entertain อันนี้เป็นเรื่องรองลงมาสำหรับของเรา
อือหือ
แต่เรามองว่าในเมื่อเขามาเที่ยวประเทศเรา เขาแน่นอนเขาคงไม่อยากจะบาดเจ็บกลับไปบ้านเขาเขาต้องการความประทับใจแล้วก็ความปลอดภัย
อือหือ ก็คือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นนอกจากในแง่ของบริการเพราะการบริการนี่คือคนไทยขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่านอกเหนือมากไปกว่านั้นก็คือเรื่องของมาตรฐานที่เรามีระดับสากลแล้วมองว่าจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าเรามีการท่องเที่ยวแบบเนี้ย จะเป็นการสร้างชื่อยังไงให้กับตัวพัทยาซึ่งเป็นเมืองหลักของชลบุรีซึ่งถือว่าเป็นเมืองศักยภาพระดับประเทศในการดึงดูดนักท่องเที่ยว
สิ่งที่ขึ้นชื่อของพัทยาคือพวก Night Life เป็นพวก
อ่าฮะ
Entertainment เป็น Walking Street แต่นอกจากในเมืองพัทยาแล้วเนี่ย มันยังมีอะไรมากกว่านั้นอีก
ครับ
ถ้าเกิดลองออกมาสู่ท้องทะเล เรายังมีเกาะล้านที่เราขึ้นชื่อที่ได้ยินกันอยู่คุ้นหู
อ่าฮะ
ยังมีเกาะลิ้น เกาะไผ่ เกาะหูช้างบึงบาดาลเกาะโคกเกาะสาก ยังเป็นที่ท่องเที่ยวที่ยังคงเป็นธรรมชาติยังคงความสวยงามของน้ำใสทะเลสวย
อือหือ
หาดทรายละเอียดยังมีปะการังยังมีที่ท่องเที่ยวสำหรับเล่นน้ำตกปลาดูปะการังและกิจกรรมอีกหลายๆอย่างที่ ยังคงความเป็นธรรมชาติและไป
ก็คือพูดง่ายๆถ้าเปรียบเทียบหลายๆคนนึกว่าเวลาถ้าสมมติว่าจะไปดำน้ำสัมผัสอะไรที่มันเป็นธรรมชาติจริงๆเขาก็จะลงใต้ไปกระบี่ไปพังงาซึ่งถ้าจากตัวเมืองหมายถึงว่าในกรุงเทพมหานครใจกลางของประเทศหรือว่าเมืองหลวงเนี่ยเดินทางมาไม่ไกลมากพัทยาก็มีสิ่งแบบนั้นให้สัมผัสได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับเพียงแค่เราต้องรู้ว่าดูจากตรงไหนเกาะไหน
อือฮึ ครับผมนะก็คือรู้ว่าจริงๆแล้วคือต้องพูดง่ายๆครับต้องเป็นผู้ประกอบการที่รู้แล้วก็มีจรรยาบรรณที่ดีในการที่จะแนะนำนักท่องเที่ยวนั่นเองนะครับฝากปิดท้ายดีกว่าเชิญชวนทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติมานี่เลยครับเดี๋ยวผมกัปตันคิมหล่อๆนี่พานำเที่ยวเองเลย
ก็ ต้องขอเชิญทุกท่านนะครับ อย่ามองข้ามเมืองพัทยาเพียงแค่2 ชั่วโมงจากกรุงเทพมหานครมันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ทุกท่านยังไม่เคยพบเคยเห็น อยู่ในกลางทะเล และ ทางเราเรือ Lady Anne สามารถนำท่านไปชมได้
ครับ
ครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับคิมครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับ
ับเจอเรื่องราวของความเด็ดนะครับกับทีเด็ดเมืองไทยไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับไปที่กรุงเทพทีเด็ดกทมรอคุณผู้ชมอยู่ครับ
Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing it.
ในช่วงทีเด็ดกทมวันนี้นะครับคนรักดอกไม้น่าจะชอบเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าดอกไม้นอกจากเห็นเรื่องของความสวยงามในตัวเขาแล้วนะครับมีกลิ่นหอมแล้วจริงๆแล้วดอกไม้และการจัดดอกไม้ยังสามารถบ่งบอกถึงเรื่องของชาติพันธุ์และวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ของชาตินั้นๆได้ด้วยสถานที่ที่จะพาไปนะครับเป็นความเด็ดเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นแห่งเดียวในกรุงเทพมหานครใช้คำว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยหรือว่าแห่งเดียวในโลกเลยก็ว่าได้งั้นพาไปสัมผัสด้านในทีเด็ดกทมวันนี้นะครับกับพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้ครับ
เจ้า ลอยลมมาหรือ ไร
และแน่นอนที่นี่ใช้คำว่าพิพิธภัณฑ์ต้องมีความหมายแล้วก็รวมถึงความรู้นี่อยู่รอบๆเลยทีเดียวเรามีคนที่จะมาให้ความรู้แล้วก็พาเราเที่ยวด้านในด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณองค์นะครับผมนะครับที่นี่จริงแล้ว ถ้าบอกจุดเริ่มต้นเลยที่มาที่ไปมันคือ
จุดประสงค์หลักก็เพื่อที่จะเผยแพร่งานประดิษฐ์ดอกไม้แบบไทยๆนะครับ แล้วก็เนื่องในปีที่แล้วนะครับ เป็นโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมายุครบ 80 พรรษาครับ ก็เลยเปิดวันที่ 12 สิงหาคมเมื่อปีที่ผ่านมานี้เอง คือทั้งหมดนี้นะครับ การนำชมของเรานะครับจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะฮะในส่วนของตัวเรือนหลังนี้ซึ่งมีความโดดเด่นนะครับ เป็นตัวเรือนไม้สักนะครับทั้งหลังเลยเราได้ดัดแปลงนะครับระเบียงหน้าบ้านตรงนี้เป็นร้านน้ำชาดอกไม้ไทย
อืม อือหือ
ซาลอนดูเตนั่นเองครับ
นะครับแล้วที่พิเศษจริงๆด้านในครับมีความรู้อีกเยอะมากเดี๋ยวรบกวนคุณโดงพาเข้าไปดูด้านในดีกว่า
เชิญด้านในเลยครับ
คอนเซปต์โดยรวมก็คือ
คอนเซปต์โดยรวมนะครับเพื่อที่จะได้เผยแพร่งานดอกไม้นะฮะโดยเฉพาะงานศิลปวัฒนธรรมของไทยเรานั่นเองนะครับผมตรงนี้
แล้วก็จริงๆไม่ใช่มีเรื่องของดอกไม้แค่ในประเทศไทย เป็นความรู้ดอกไม้ทั่วโลกเลย
ใช่ครับ
ครับผมนะครับแล้วก็รวมถึงจริงๆแล้วถ้ามาอยู่ในมุมนี้จะรู้สึกว่าร่มรื่นมากนะครับดูด้านนอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในดีกว่า เข้ามาในห้องนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับที่นี่แบ่งออกเป็นหลายโซนมาก
ใช่ครับ
นะครับตรงโซนนี้เรานั่งคุยดีกว่า มันเป็นอะไรยังไงครับ
ส่วนนี้นะครับเป็นห้องจัดแสดงนะครับเรียกว่านะครับ หอมรดกแห่งวัฒนธรรมดอกไม้ไทยนะฮะจะเห็นได้ว่านะครับเป็นประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยนะฮะโดยเฉพาะในส่วนของพานขันหมากนะฮะจะเป็นในส่วนของดอกไม้นะฮะเป็นดอกไม้ไทยๆนี่เองนะฮะเป็นลักษณะเชิงสัญลักษณ์ครับไม่ว่าจะเป็นดอกดาวเรืองความมั่งคั่งรุ่งเรืองนะครับดอกจำปีจดจำไว้ชั่วนาตาปีนะครับดอกรักความรักอันมั่นคงนะฮะ
ครับ ครับ
ดอกบานไม่รู้โรยแสดงถึงความเคารพนับถือกับญาติผู้ใหญ่โดยไม่มีวันเสื่อมคลาย
บานไม่รู้โรย แล้วใบไม้เนี่ยครับ
ใบไม้ก็เป็นใบเงินใบทองแล้วก็ใบนาคนั่นเองครับ
อืม พวกนี้มีจัดสอนด้วยไหมอ่ะ
มีจัดสอนนะครับทุกวันเสาร์แรกของเดือนนะฮะ
อือหือ
เสาร์ต้นเดือนนะครับก็จัดเวิร์กช็อปให้กับเยาวชนอายุ 7 ปีถึง 14 ปีนะครับตรงนี้นะครับ
สอนอะไรบ้างครับ
สอนการประดิษฐ์ดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นงานเย็บแบบนะครับผม CSR นะฮะที่จัดสอนนะครับผมตรงนี้ครับนอกจากนี้แล้วก็จะเป็นการสร้างจิตวิญญาณของความเป็นไทยให้กับเยาวชนด้วยครับ
อือหือ ครับ อืมครับผมนะครับนี่เป็นเพียงห้องเดียวเท่านั้นเนี่ยมนต์เสน่ห์เยอะขนาดนี้ขออนุญาตไปดูห้องอื่นบ้าง
เชิญทางนี้ครับ
เข้ามาถึงอีกหนึ่งห้องห้องนี้เรียกว่าห้อง
ห้องนี้นะครับมีชื่อว่าโลกแห่งวัฒนธรรมดอกไม้นั่นเองนะครับ
ครับผมก็คือคราวนี้จะเป็นทั่วโลกแล้วแหละเพราะที่เราเห็นรายล้อมด้านข้างก็จะมีทั้งจากบาหลีใช่ไหมครับลาวจีนไหม
ใช่แล้วครับ จีนมีครับ
มีจีนนะครับมีอินเดียนะครับ
ชิ้นนี้นะครับเป็นเอกสารม้วนคัมภีร์ที่สำคัญที่สุดในพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้นะครับเป็นม้วนคัมภีร์เอกสารที่เก่าแก่ที่สุดในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับมีชื่อว่าคัมภีร์ลับแห่งการจัดดอกไม้แบบโชกะจากสถาบันอิเคโนโบะ
ครับ ครับ อือหือ
นะคะเขียนขึ้นในปีคริสตศักราช 1756 นะคะ 156 ปีมาแล้วนะครับเทียบเคียงได้กับในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนู่นเลยนะครับ เรื่องราวนะฮะที่อยู่ในคัมภีร์ก็จะเป็นในส่วนของการจัดดอกไม้ครับวิธีการจัดดอกไม้แบบอิเคบานะของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ
ผมนะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าที่นี่เนี่ยนะครับเป็นแหล่งความรู้ชั้นดีครับแล้วก็เข้ามาเราจะได้เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์เรื่องราวของคุณค่าของดอกไม้ที่นอกจากความหอมและก็ความสวยงามมันมีมากกว่านั้นอีกนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าด้วยใช้คำว่าพิพิธภัณฑ์และที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับขออนุญาตสงวนเก็บไว้ที่เราเอาออกอากาศให้เห็นเนี่ยนะครับเป็นแค่ประมาณ 10% เท่านั้นเองนะครับจริงๆยังมีส่วนที่น่าสนใจอีกเยอะนะครับแล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสอนจัดดอกไม้
ครับ ใช่ครับ
มานั่งจิบชามาขอความรู้ครับผมและแน่นอนครับในแง่ของการเดินชมก็จะมีคุณองค์แล้วก็เหล่าทีมงานเนี่ยให้ความรู้ตลอดต่อเนื่องครับผมนะครับขอบพระคุณมากครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
เรียกว่าเป็นหนึ่งในทีเด็ดกทมที่เอามาฝากวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับการท่องเที่ยวในเมืองไทยมีหลากหลายรูปแบบให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกันครับขึ้นอยู่กับนักท่องเที่ยวครับว่าจะเลือกรูปแบบไหนผจญภัยหรือว่าหรูหรานะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นครับการที่เราจะก้าวเข้าสู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกได้คงเป็นหน้าที่ของคนไทยทั้งประเทศครับในการช่วยกันดูแลและก็ต้อนรับนักท่องเที่ยววันนี้หมดเวลาแล้วครับกับเรื่องราวของความเด็ดรอบเมืองไทยที่เอามาฝากกันปิดท้ายเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมเข้าไปคลิกไลค์ที่แฟนเพจของรายการครับเรามีหนังสือหน้าอ่านเล่มนี้รอมอบให้กับผู้โชคดีอยู่นะครับถ้ารู้ไม่ป่วยง่ายไม่ตายเร็วขอบคุณสำนักพิมพ์โรสแมรี่ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสภาพิธีกรวันนี้นะครับจาก Headquarter The Fifth ที่สยามสแควร์ซอย 2 ด้วยกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับเรื่องราวของความเด็ดรอบเมืองไทยในทีเด็ดเมืองไทยสวัสดีครับ
Hey girl. Yep, she's here. You're not gonna believe this. She's wearing exactly what you were wearing last week. No, I'm serious. Would I joke about that? Please. I know. Uh-huh. Well, she obviously doesn't know what kind of girl you are.
Now check it.